สวัสดีครับ อันนี้คือบอลวาล์วไฟฟ้านะคะ ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะทำเครื่องให้อาหารไก่ใช่ไหมคะแต่ผมลองไปจ่ายไฟมันมาแล้ว
ครับ
บอลวาล์วมันมันเปิด เปิดใช่ไหมคะแต่มันเปิดแค่นิดเดียวแกะมันผ่านไม่ได้
ครับ
มันผ่านได้แต่น้ำ ผมเลยต้องไป ผมเลยต้องหาหาหาวิธีทำใหม่ครับ
อ
เพราะตือนนี้บอลวาล์วมันใช้ไม่
ม
มันใช้ได้แหละไฟหนูลองไปจ่ายไฟมันมาแล้ว แต่แกะมันไม่ลง เพราะมันเปิดแค่นิดเดียวมันลงได้แต่น้ำหนู
อืม
หนูเลยลองจะมาแกะดูมันดูข้างใน
อืม ว่าเป็นยังไงอะเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันไม่ยอมลงนะ แล้วหนู เจอปัญหาเนี่ย หนูจะยอมแพ้ไหมอะไม่ทำแล้ว
ไม่ยอม
มาหาวิธีทำใหม่เหรอ
ครับ ครับ ใช่ครับ นั่นจ้ะ ทำแน่นขนาดนี้ เอาละ
ได้ไหม
ได้
ไม่ต้องทำแล้ว ทำไม่ได้ก็
อืม
ทำไมอ่ะ
อยากแกะดูข้างใน
อืม แล้วเราจะเปลี่ยนไปใช้อะไรอะลูก
เราต้องคิดใหม่
มันไม่เป็นปัญหาสำหรับหนูเลยเหรอ
อืมอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหนูจะแกะตรงนี้ออกมาอีก
อืม
หนูรู้ว่าตรงนี้เหมือนอะไร
อือฮึ
เหมือนกับทักบอร์ดหนู
ทักบอร์ด
บอร์ด บอร์ดหนูก็มีไอ้ยางเนี้ย
อืม เขามีเพื่ออะไรอะลูก
ไม่รู้อะ ตรงนี้ไง
ดูใกล้ๆนะ ไกลไปอะ เนี่ย เกาะติดเลย หืม
หนูหนู
พี่แล้วพี่แกะแล้วพี่ซ่อมเป็นเหรอ
หนูใส่เข้าไป
หืม
แต่หนูต้องใส่มันเข้าไป
อืม แล้วหนูจะไปดูอะไรมันนะ
ดูข้างในว่ามันเป็นยังไง เนี่ยแกะมันไม่ยอมลง
อืม
มันไม่ใช่ด้านนี้
แล้วหนูจะทำยังไงต่อไปอะลูก
ก็ต้องคิดหน่อยเพราะมันว่ามันไม่ยอมเปิด
อืม มันไม่เป็นอุปสรรคเลยเหรอ
จริงๆหนูมีมอเตอร์ไม่รู้ทำอะไรที่มันต้องใช้เครื่องยนต์หนูแกะดูหมดแล้ว
เหรอ หนูอยากรู้เหรอข้างในมันคืออะไร
ใช่
อ๋อ ก่อนที่จะเอาไปทำหนูแกะหมดเลย
ใช่
อ๋อ
แต่ตอนนี้จิต
แล้วหนูได้รู้ในสิ่งที่หนูอยากรู้ไหมหนูแกะแล้วอะ
จะรู้
เหรอ
จะ
แล้วหนูก็ซ่อมกลับเหมือนเดิมอย่างนี้
ใช่
แล้วพ่อแม่เคยบ่นหนูไหมเวลาหนูรื้อของอะ
ไม่ ตรวจออกมาแล้ว
ไหนเป็นไงอะ อยากเห็นอยากเห็น อื
หนูเอาออกไม่ได้ไกลนะ
ม อือฮึ เพราะอะไรหนูอะ
เพราะ เพราะไอ้ตัวเนี้ยหนูเนี่ยมันมันเข้ามากดตัวนี้ใช่ป่ะเนี่ย
ไหน ไหนขอดูหน่อยมองไม่เห็นเลย
เอาไม่เห็นหนูแล้วมั้ง
มันมันไม่เปิดเหมือนบอลวาล์วลูกบอลหนูใช่ไหม
ไม่ดูสปริงตรงนี้นะพอหนู
อือฮึ
ดูนะมันจะเด้งออกมามันจะเด้ง
อือฮึ
หนูกดก่อน
มองไม่เห็น
โอ้ยเนี่ยมันตอนแรกหนูไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้ สปริงหายไปไหน ใส่ยังไงเนี่ย
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ สปริงมันจะเด้งแต่หนูไม่ได้ล็อกนะเมื่อกี้มันเลยหลุด
อืม แกะออกทำไมอะลูก
ลืมใส่สปริง ว่ามันเด้ง
อ๋อมันเด้งอย่างนั้น
เนี่ยหนูบอกกดตัวแล้วมันจะเด้ง
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วมันมองไม่เห็น มัน
มันอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างใน
นี่หนูก็เลยแกะดู
แกะดูมัน
แล้วทำไมมันถึงเปิดน้อยจัง
อะไรเปิดน้อยอ่ะแม่คะ
อ้าวก็หนูบอกว่าแกะมันไม่ลง
มันเปิดน้อยได้แค่น้ำไงน้ำมันไปเหมือนประตู น้ำอ่ะ
อืมอันนี้มันจะเหมือนประตูน้ำเหรอ
มันไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นมันไม่ได้ยกขึ้นยกลงแต่บอลวาล์วข้างใน
อือฮึ
มันเหมือนประตูน้ำเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันถ้าหนูกดไอ้สปริงนั้นใช่ปะ
อือฮึ
กดไอ้สปริงตรงนี้และ
อือฮึ
ตัวและตัวเนี้ย ประตูน้ำเนี่ย
อือฮึ
เห็นไหมเนี่ย เห็นเนี่ย
เห็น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 
เห็นที่มันปิดอยู่ใช่ปะถ้ามันมีไฟจ่ายถ้าหนูถ้าไฟมันจะไปกดไอ้ตัวข้างล่างแล้วมันทำให้ไอ้ตัวนี้มันเลื่อนขึ้น
ครับ อื
แล้วมันทำให้น้ำไปได้แต่มันเลื่อนแค่นิดเดียว
ม อืมมันก็เลยไปได้แค่น้ำ
ใช่แกะไปไม่ได้
อืมเซ็งเลยเซ็งไหมเนี่ย
ไม่ ตอนแรกหนูคิดว่าไอ้สายนี้มันเป็น
แล้วเขามีไว้เพื่ออะไรไอ้สายเนี่ย
เอาไว้แล้วเป็นเหมือนจุกแบบรองมันไว้
ลองทำไมอ่ะ
ไม่รู้หนูก็
แล้วในความคิดหนูหนูคิดว่าเขาลองทำไมอ่ะ
ลองกันแบบ น้ำมันกันแบบ หนูมันกระมันกระแทกแบบนี้เดี๋ยวมันแบบมันโดนกันแบบนี้เดี๋ยวมันมาโดนกัน
อืม
เมื่อกี้ใส่ง่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมยังไม่มีสปริง ลืมใส่สปริงเข้าไป
แต่ก็เห็นทำได้ทุกทีเลย
ทำได้แต่มันต้อง รอนานหน่อยเพราะสปริงมันเด้ง
อืม
ต้องยึดน็อตก่อน ไม่งั้นมันจะเด้งขึ้นมา
อืม
ตรงนี้มีสปริง และเอาละ อยู่ฝั่งนี้ หนูคิดว่า ไอตัวนี้ใส่ตัวนี้แต่จริงแล้วหนูไปมันไม่มีที่ใส่คิดว่าใส่ตรงนี้อ้าวอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้หนัก อย่างนี้ต่อ ไข่ ไข่ออกมาทำไม เดี๋ยวไข่ด้วย
ไถออกมาดูข้างใน
เดี๋ยวไข่ด้วยเดี๋ยวไข่ตาม แป๊บนึงเราใส่ตัวนี้เสร็จก่อน
คืออะไรกลม
มันคือ
อืม ไม่งั้นตัวข้างล่างก็จะไม่แน่น
แม่ไหวไหม
ๆ Y
มันใส่ง่ายตัวนั้นนะ หนูใช้ตัวอื่นแทนตัวนั้นได้ด้วยนะ
ไว ไวเพราะว่าน้ำแรงไง อีพีหลอกหนู
หลอกว่าอะไร
อีพีบอกว่าไปเจหาย
จะหาอะไรเจอแล้ว
ไปทำไม
ที่ไข่ไม่ออก
ให้ดูนะคะในตัวนี้ใช่ไหมคะตอนแรกที่มันใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันใส่ตัวนี้ก็ใส่แทนได้นะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ
ก็คือตัวใส่ใส่ อันนี้ก็ใส่แทนให้ได้เหมือนกันนะแม่ดูไหม
อือฮึ
แต่แค่ตัวนี้มันสูงกว่าตัวนั้น
อ๋อ
แต่ที่มันหลวมเพราะว่าอะไรไหมครับ
อือฮึ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
มันแทนกันได้
ใช่
อืม
แต่ไอตัวนี้มันจะดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เพราะว่าไอตัวเนี้ยของเขาเขาทำไม้ใส่สายไฟตรงนี้มันจะแน่นแต่ของอันนี้มันบาง
อ๋อ
พอไฟฟ้าตัวนี้มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องไปคิดใหม่เพราะว่าแกะมันไม่ลงไงที่ผมบอกครับ
อืม จบการรีวิวอะไรเนี่ยแม่ลืมแล้วมันคือเครื่องอะไร
รีวิว ปัด บอลวาล์วไฟฟ้าครับ
<laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย